บันไดมันก็ไฟช็อตนะฮะ เฮ้ยแต่ขึ้นได้ปะเฮ้ยขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ขึ้นอุ้ยมาไงวะ มาไงวะ เฮ้ยผมเจอของดีผมเจอของดี เฮ้ยเลยเลยเอาของดีเลย
ไม่ร่วงไม่ร่วง
อ๋อ ไม่ตาย
ลงมาแล้ว ร้องร้อง
เฮ้ย energy drink อะอ่าฮะ
เจอ นี่ว่า ลองเต็มแล้ว
โหได้ได้ของดีมาอีกอันนึงแล้วฮะ
ล็อกพิกเลเวลสอง
ตายซะมึง ไฟไหม้ครับ เหมือนได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่งร้องไงไม่รู้
มาล็อกพิกของ
แล้วจะลงไปไงครับ เบลครับเอามามาไปลงเบล
โอเค
เสียงมาจากในโกดังเนาะ เอาคุณลงเลย
ไปตากล้องนะ
เออคุณลงเลยคุณต้องนำ ลงสิเฮ้ย
ที่เราไม่เอาไป
เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปห้องนี้คุณวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน จะเปิด ได้วะ
What's in here?
อะไร ครับเปิดแล้วครับ มีอะไรครับ
เราก็ รอ
เฮ้ยเจออีกสองกล่องว่ะ
เอามากล่องนะเอามาหยิบไม่เอามาเผื่อก็ได้ โอ้
ไปให้หมดอะมันเอาไปให้หมดมันสีแดงอะ
เออไปให้เต็มรถ ให้ภารกิจบอกแค่สอง
เฮ้ยอะไรให้กินเลยเปิดได้เปิดเปิด ไอ้คุณอะไรเนี่ยโอ้ เอารถสีน้ำเงินนะครับ เก็บออกมาให้หมดนะฮะเก็บออกมาให้หมดเลยครับ มันมีเยอะจังครับไอ้ตัวใหญ่เนี่ย
ตอนแรกเจอเหมือนจะเป็นบอส มีเยอะแยะ
อ่าครบสี่ยังครับ
ครบแล้ว
น่าจะได้ยังครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ครบยังเอาเอาเพิ่มอีกไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้
ไปไป มันบอกให้หาสามกล่องไม่ใช่เหรอ
สี่เอ้ยสองสอง
อ่า ไปไหนต่อครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูทางก่อนนะฮะแมปฮะ แมปเออให้ผมขึ้นไปไหนก็ไม่รู้อ่ะคุณ อ๋อ กลับไปที่เก่า โอ้คือเรามากันไกลมากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เราแค่เอาของที่ปั๊ม
คุณขึ้นมาหน้ารถสิครับ คุณจะถ่ายผมยังไงเนี่ยคุณอยู่หลังรถอ่ะ
ผมจะดูของเบ้าของ
เฮ้ยเหมือนมีตัวอะไรวิ่งตามผมไปแล้วผมไปแล้วนะไป เออผมไปแล้วนะครับผมไม่สนใจ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเบาอย่าเบา
โอ้ย
มีของซื้อเลย โอ้ยที่
มีคนบอกให้เฮลด้วยนะครับเมื่อกี้นี้จะเฮลไหมครับ
ไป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 
อ๋อปล่อยปล่อยมันไปใช่ไหมครับ
เราทำที่ไหน
โอ้ยตกเหว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย อย่าไปกลัวครับรถเราเทพ เกะกะครับเกะกะ ทางไหนวะเนี่ย
เป่าเป่า
<laughs> คุณไม่ห่วงนะครับคุณนั่งหลังรถนะครับ ไม่ได้หยุดครับ ชนครับ เปิดสิครับไม่เปิดหรอครับ ไม่เปิดไม่เปิดสิวะเฮ้ย เฮ้ยโอ้เฮ้ยรถใหม่รถใหม่รถใหม่ เฮ้ยซ่อมเสร็จแล้วเว้ยซ่อมเสร็จแล้วเว้ย
ชอบไปแล้ว
เออ ว้าวเย้เด็ดเด็ด อ่าไปไหนต่อครับ
ผมว่าคุณกลับไปเอาของในรถกระบะ
ให้ผมไปเอาของในกระบะอีกใช่ไหมครับ
รถกระบะ
อะไรนะครับให้ให้เอามาสองกล่องเหรอครับ ให้เอามาสองกล่องเหรอครับ โอ้เราหวดมาตั้งนาน
เจอตัวใหญ่เลย
โอ้อ่ะ
Thanks, mate. I was losing hope.
บอกว่า not bad ครับ
I've tried every frequency I can, and meanwhile, everything you bring just afraid to even think about it.
Yeah.
But I don't think we have a choice. The tunnel leading to the town is, if anything.
อ่ากดอยู่นะฮะ เวลอัพอีกแล้วเอาละครับผมเลือกสามแล้วนะฮะ
Let's see what we got here.
เรื่องอะไรแล้วเนี่ย
เวลแปดครับเวลแปด
อะไรเรื่องเรื่องเจ็ดอยู่
เดี๋ยวผมหาอ่านสายของผมแม่งกากไงไม่รู้ฮะ สายคุณสายคุณไม่มีมีปืนด้วยนะฮะ นะฮะคุณทำ quest ไหนฮะดู quest ฮะ Born to be Wild นะฮะ
ไฟแรง
ไปฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกออกออก
ออกทำไม
ออกไปหยุดคลิปครับคุณหยุดคลิปก่อนครับ